สวัสดีครับ กลับมาเจอกันนะครับ หลังจากห่างหายไปเนิ่นนานนะครับ กับบ้านขายเนาะหลังนี้เป็น 08BH004 นะครับ หลังนี้ขายอยู่ที่ 8.9 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูทุกๆอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับผมหรือ parking นั่นเอง นี่คือเป็นที่จอดรถนะครับนี่สามารถจอดได้ 4-5 คันเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินกว้างถึง 162 ตารางวานะครับ บนพื้นที่ใช้สอย 595.5 ตารางวา แต่จริงๆเกินนะครับ เพราะว่าต่อเติมเพิ่มอีกนะครับผม นี่อาจจะไปช้าๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าบ้านค่อนข้างกว้างเนาะ ผมใช้เวลาถ่ายประมาณค่อนข้างนานเลยครับ ชั่วโมงกว่าๆเลยครับ นี่นะครับผม นี่บ้านหลังนี้โครงสร้างแข็งแรงมากนะครับ จะเป็นแบบสไตล์ loft เนาะ เป็นปูนเปลือยนะครับผมสำหรับอายุบ้านหลังนี้ก็ 12 ปีนะครับผม แต่โครงสร้างทุกอย่างยังแข็งแรงยังดูใหม่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันสักเล็กน้อยนะครับผม ตรงนี้ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับว่าคืออะไร แต่จริงๆตรงนี้มันคือลิฟต์นะครับ ลิฟต์ไว้ขนของที่จะไว้ขึ้นไปดาดฟ้านะครับผม นี่นะครับ นี่มีเป็น full finish นะครับ ก็คือมีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้องนะครับ เจ้าของที่จะรับบ้านหลังนี้ไปดูแลก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ กระเป๋าใบเดียวลากเข้าอยู่ได้เลยครับ นี่แล้วก็ด้านหลังจะมีเป็นคูคลองนะครับ ให้ feel เหมือนมีน้ำตกอยู่หลังบ้านเลยนะครับผม ตอนไปถ่ายก็คือจะได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอด นี่นะครับ นี่จะเป็นบันไดที่ต่อเติมขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้านะครับ หลังนี้จะเป็น 3 ชั้นเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราพาเดินชม เดินดู เดินเบิงเดินดูนั่นแหละ รอบๆตัวบ้านกันนะครับผม ไปนะครับ ที่อาจจะแบบห่างหายไปนานนะเผื่อใครคิดถึงนะครับผมถึง Scgoodhome ของเรา ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับผม รอบนี้เราจะบริการให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศด้านหลังของทางตัวบ้านนะครับผม นี่นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นนี่นะครับเตาบาร์บีคิวเนาะสายไฟครับนี่ครับสวยงามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกผมก็สงสัยว่าคือห้องอะไรครับ แต่จริงๆมันคือ storage นะครับคือกว้างมากครับ คือเราเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ใช้เป็นห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของที่เป็นไซส์เล็กลงมานะครับ นี่ห้องเบเกอร์ครับผม เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันต่อนะครับนี่ข้างล่างอยู่นะครับ เรายังไม่ได้แบบพาขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ในราคาแค่ 8.9 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่า แค่ตัวบ้านเองก็ตอนที่เจ้าของที่เป็นคนสร้างเนาะแกเป็นวิศวกรนะครับแกสร้างเอง แกใช้งบไปประมาณ 12 นะครับ12 ล้านเลยนะครับยังไม่รวมของนะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีเตาอบเตาแก๊สไมโครเวฟนะครับแล้วก็ที่เครื่องล้างจานอัตโนมัติมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ ของทุกชิ้นที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่เจ้าของยกให้ทุกอย่างเลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศภายในของห้องครัวสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม เลยว่า สวยงามคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จะซื้อบ้านหลังนี้ใครที่กำลังมองหาบ้านโซน แม่ริมนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนาะ และตั้งงบไว้ไม่เกิน10ล้านนะครับบอกเลยว่าหลังนี้ คุ้มแน่นอนเนาะเพราะว่าแค่ 8.9 ล้านบาทเท่านั้นเนาะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมอยู่เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องสตรีมมิ่งนะครับหรือเป็นห้อง ไว้ดูหนังบ่ใช่เป็นห้องไว้อบไอน้ำนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังที่เราเดินมาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู ข้างใน ตัวบ้านกันต่อนะครับเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเป็น living room นะครับ นี่ สังเกตดูได้นะครับประตูจะเป็นบานเลื่อนแบบ เลื่อนได้เต็มบานเลยเพราะว่าเจ้าของคำนึงถึงอากาศที่มันโฟลว์เนาะจะทำให้บรรยากาศของตัวบ้านเย็นมากนะครับเพราะตอนที่ผมเข้าไปคือช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับคือมันเป็นช่วงที่ร้อนมากของตอนกลางวันเนาะแต่ไปคือในตัวบ้านเย็นมากคือไม่ต้องเปิดแอร์ก็คือเย็นสบายนะครับ นี่นะครับผม นี่โซฟาอย่างดีนะครับ พร้อมทีวีเนาะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ living room นะครับผม ถัดมานะครับมาดูในส่วนของห้องถัดไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะที่อยู่ชั้นล่างนะครับเป็นห้องน้ำสำหรับแขก นี่นะครับ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับก็พี่เจ้าของก็เลือกอย่างดีนะครับเลือกของที่มีคุณภาพอย่างดีสังเกตได้นะครับด้วยความที่บ้านอายุ12ปีก็จริงนะครับแต่จะสังเกตได้เลยว่าของทุกชิ้นยังดูใหม่อยู่นะครับเพราะว่าเลือกแต่ของที่มันมีคุณภาพที่ดีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีรอยที่มันดูแบบดูเก่าดูหมองเลยนะครับบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรักษาบ้านหลังนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผม ยอดเยี่ยม ขอโทษทีครับพอดีแบบแอดมินคิดถึงทุกคนนะครับหยุดไปนานนะครับ ก็อาจจะแบบ ดีดายนิดหนึ่งนะครับได้กลับมาทำงานที่เรารักกันอีกครั้งนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆตรงนี้จะเป็นสำหรับห้องทานข้าว แต่ว่าพี่เจ้าของ move โต๊ะทานข้าวออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นห้อง living room อีกห้องหนึ่งนะครับ ถ้า เจ้าของใหม่ซื้อไปก็อาจจะแบบทำตรงนี้เป็นห้องทานข้าวก็ได้นะครับนี่เห็นไหม หรือปรับตรงห้อง อเนกประสงค์เมื่อสักครู่เป็นห้องทานข้าวก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับผม ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของตัวบ้านนะครับ อาจจะ ไปอย่างช้าๆนะครับเราต้องการให้ คุณผู้ดูได้เห็นบรรยากาศ ตัวบ้านได้อย่างครบถ้วนทุกมุมนะครับเพื่อประหยัดเวลาเนาะเผื่อใครสนใจอุ๊ยอยากเข้าไปดูบ้านแต่ว่าแบบ ขอตัดสินใจดูก่อนอะไรอย่างงี้ครับก็เราก็มีคลิปวิดีโอสวยๆแบบนี้นะครับให้ลูกค้าได้ตัดสินใจก่อนเนาะถ้าชอบจริงๆแล้วก็ค่อยนัดหมายเข้าไปดูตัวบ้านกันนะครับส่วนตรงนี้ พูดมัวแต่โม้นะครับตรงนี้จะเป็นห้อง theater เนาะไว้สำหรับดูหนังเนาะแล้วห้องตรงนี้เป็นห้องซับเสียงด้วยนะครับนี่พี่เจ้าของทำมาเพื่อซับเสียงอย่างดีนะครับ ม่านที่เห็นด้านหลังเนาะก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยด้านหลังเป็นกระจกไม่ครับเป็นม่าน2ชั้นเนาะก็จะซับเสียงได้นะครับทำให้ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยจะมีปัญหากระจกมันจะอะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับ นะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึก อุ๊ยถูกใจนะครับ รายละเอียดมีใต้ description เนาะรายละเอียดมีใต้ด้านล่างนะครับก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้มาขอ location มาขออะไรก็ได้นะครับหรือว่าอุ๊ยสมมุติว่าเฮ้ยหลังนี้ยังไม่ถูกใจเนาะอยากได้ที่หลังอื่นที่ดีกว่านี้เนาะแต่ ของเราอาจจะอยู่แค่ในเชียงใหม่อยู่นะครับณปัจจุบันเนาะก็ทักมาสอบถามได้นะสมมุติว่าเฮ้ยอยากได้บ้านเฮ้ยหลังเนี้ยถูกใจนะแต่ว่าเฮ้ยอาจจะยังสู้ราคาไม่ไหวตั้งงบไว้2 ล้าน3 ล้าน5 ล้านทักมาได้นะครับทางเราก็จะมีบริการหาบ้านให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับทางบ้าน ขายบ้านเช่าที่ดินคอนโดเราดูแลบริการให้ครบวงจรเลยนะครับ โอเคเราขึ้นมาในส่วนของชั้น2กันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางเนาะของบริเวณชั้น2นะครับเจ้าของก็เอาโต๊ะพูลมาวางนะครับทำให้ เหมือนแบบมีเกมแบบขึ้นมาเฮ้ยเหนื่อยๆอะเฮ้ยมาเล่นเกมเล่นพูลสักตา2ตาก่อนที่จะเข้าพักนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ชั้น2นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเชื่อมไปอีกทางหนึ่งเนาะแต่เรายังไม่พูดถึงไม่บอกด้วยว่าคืออะไรครับ นี่แพนกล้องให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับนี่เห็นไหมครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับลูกค้าจะได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละมุมของบ้านเป็นยังไงถ้าเรามองจากมุมนี้เป็นยังไงมองจากมุมนี้เป็นยังไงครับ นี่จากชั้น2เราก็จะมองไปเห็นตรงห้องรับแขกข้างล่างนะนี่ งามนะครับผม นี่ครับ เป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกได้ ให้เราปรับปรุงพัฒนาคลิปวิดีโอให้มันดียิ่งขึ้นเราก็จะปรับปรุงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องอย่างที่เห็นนะครับเจ้าของก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับสุขภัณฑ์ก็จะเป็นสุขภัณฑ์อย่างดีเลือกแต่ของที่มีคุณภาพมาให้กับ เจ้าของ คนใหม่ได้เอาไปใช้กันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ จริงๆอะเจ้าของเขามีลูกสาว2คนนะครับนี่นะครับก็จะเป็นห้องดับเบิลเลยนะครับตรงนี้จะเป็นโซนสำหรับอ่านหนังสือเนาะเนี่ยจะเป็นชั้นวางหนังสือนะครับแต่ว่า ถ้าเจ้าของใหม่ซื้อไปตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะผมว่ามันก็ work นะครับไว้ ของกระเป๋าแบรนด์เนมไว้ของใช้ต่างๆก็ได้เลยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับถือว่าตรงนี้น่าเหมาะจะเป็นห้องนอน master มากกว่านะครับ แต่จริงๆอะเป็นห้องนอนสำหรับเด็กเนาะแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นห้องนอน master ได้เลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำจะสังเกตว่าไม่ต้องเปิดไฟเลยเพราะว่าออกแบบมาให้ในช่วงกลางวันอะรับแสงได้อย่างดีเนาะทำให้ห้องอะไม่มืดนะครับ สังเกตได้เลยครับเนี่ยเห็นไหมแม้บ้านจะอายุ12ปีแล้วก็ตามนะครับแต่ทุกอย่างยังดูใหม่ครับด้วยความที่1เราเลือกอุปกรณ์สุขภัณฑ์ทุกอย่างอย่างดี2คือเจ้าของดูแลรักษาบ้านอย่างดีด้วยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้จริงๆอะเป็น3นอนได้เลยนะครับสมมุติใครจะซื้อไปแล้วทำเป็น Airbnb ไปปล่อยเช่าให้ต่อนะครับเนี่ยเราเอาเตียงมาใส่ตรงนี้เพิ่มได้อีกนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับทำงานนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ เห็นแบบนี้มันสามารถเลื่อนปิดได้ครับจะทำให้แบบเฮ้ยแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะเพิ่มความไพรเวตนะครับผม แต่ดูสังเกตหน้าต่างนะครับ เราจะสามารถ take view ได้นะครับเนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวได้อย่างเต็มที่นะครับผม แหม่ติดครับผมจังเลยทำไมดูเป็นคนสุภาพอะดูแบบ แหมพิธีกรดูเป็นคนเรียบร้อยขึ้นมาทันทีนะครับแหม เหลือจะเชื่อ เราก็จะปิดปุ๊บ นี่ถอยมาให้ดูนะครับเห็นไหมก็จะกลายเป็น2ห้องแยกกันเลยนะครับ นี่ ไหมเนี่ยเห็นไหมเราก็จะ take view แล้วเรื่องสำคัญที่ลืมบอกไปสำหรับบ้านหลังนี้สำคัญมากด้วยนะครับบ้านหลังเนี้ยเหมือนคุณได้บ้านเดี่ยวที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยนะครับเพราะว่าข้างๆอะก่อนหน้าเนี้ยคือเป็น resort เนาะแต่ตอนเนี้ยปิดตัวไปแล้วเนาะก็ด้วยโควิดเนาะเขาก็ปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ก็ไม่มีคนเลยแต่ไม่ได้เปลี่ยวนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะไม่ได้เปลี่ยว แต่มันเงียบสงบมากนะครับตอนที่ผมไปถ่ายคือเงียบมากคือแบบไม่มีเสียงแบบเสียงคนเสียงอะไรเลยคือเงียบมากใครที่แบบอุ๊ยชอบ บ้านที่มันเงียบสงบต้องการพื้นที่สำหรับพักผ่อนจริงๆ แบบต้องการความไพรเวตเนาะไม่ต้องการให้แบบมีคนมารบกวนไม่ต้องการให้มีคนมาวุ่นวาย บอกเลยว่าหลังนี้ตอบโจทย์มาก ตรงเนี้ยจะเป็นในส่วนของห้องนอน master นะครับซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวอยู่ภายในห้องด้วยเนาะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็น built in นะครับแล้วก็เจ้าของก็ ให้ตู้เซฟเนาะผมก็ถามแกว่าเฮ้ยพี่ ตู้เซฟนี่พี่ไม่เอาออกไปเหรอแกก็บอกว่าโอ้โฮเอาไปเถอะพี่ให้ไหนๆพี่ซื้อมาเกือบแสนอะแต่ว่า พี่ยกไม่ไหวเออก็เลยแบบให้เจ้าของใหม่ไปนะครับ นี่ครับผม ครับบรรยากาศ น่าอยู่ มากๆครับ โอเคเรียบร้อยจากห้องนอน master เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาดูในส่วนถัดไปก่อนนะครับ ตรงเนี้ยเหมือนตัวบ้านอะจะออกแบบมาเป็นตัวคล้ายๆตัวอาคาร2หลังนะครับก็จะแยกออกจากกันตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารชั้นแรกกับอาคารชั้น2เอ๊ยอาคารที่1กับอาคารที่2ก็จะเชื่อมกัน นี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบสไตล์ loft เนาะก็จะเป็นปูนเปลือยนะครับ จะทำให้ตัวบ้านค่อนข้างเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะ นี่ น้ำ เรียบร้อยแล้ว ถัดมาห้องถัดมาตรงนี้จะเป็น ห้องอเนกประสงค์นะครับแต่ว่าเราจะใช้ทำอะไรจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวด้วยเนาะเราก็จะสามารถ take view มองเห็นวิวบรรยากาศข้างหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ อา เข้ามาดูข้างในกันครับผม บอกเลยว่า ผมก็พยายามถ่ายให้มันครบเนาะแบบให้เห็นบรรยากาศหลายๆมุมของตัวบ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะถูกใจหรือเปล่านะครับก็ยังไงให้คำแนะนำติชมได้นะครับผมว่าเฮ้ยตรงไหนที่ยังไม่ดีอยากให้ปรับปรุงอยากให้พัฒนาทางเราถ้าตรงไหนที่เราปรับได้นะครับเราก็จะปรับตรงไหนที่จะปรับไม่ได้นะครับเราก็อาจจะยังขอเวลาหน่อยแล้วเราก็จะปรับปรุงใน ครับ ขอบคุณทุกคนที่หลงทางเข้ามาดูคลิปวิดีโอ รีวิวบ้านหลังนี้เนาะ 08BH004 ครับหลังนี้ขายเพียง 8.9 ล้านบาทนะครับ 6 นอน 5 น้ำ 162 ตารางวา 595.5 ตารางเมตรนะครับ นี่เห็นไหม นี่จะเป็นห้องนอนเปิดมา ถ้าเราเปิดมาก็จะเป็นตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาเป็นโต๊ะกาแฟมาวาง นี่วางตรงนี้ หรือแบบเอาคอมมาวาง ทำเป็นพื้นที่ทำงานว่าก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะครับ จะใช้ทำอะไรก็ได้นะครับ ไว้เก็บของ หรือทำอะไรก็ได้เลยนะครับ เห็นไหม บอกเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมาซื้อบ้าน ในพื้นที่เท่านี้ ขนาดเท่านี้นะครับ คุณจะไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอน ไม่ต่ำกว่า 10 แน่ๆครับ ต่อให้คุณแบบทำเองหรือจะจ้างตามนะครับ คุณลองดูได้เลยนะครับ คือถ้าคุณซื้อเอง ซื้อที่เอง ทำเองนะครับ หลังเนี้ยมันเกินแน่ๆนะครับ ทำให้ เนี่ย ซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเจ้าของถึงขายนะครับ พอดีเจ้าของมีเหตุผลที่จะต้อง ย้ายไปที่ต่างประเทศ พอดีลูกสาวของพี่เจ้าของอะ สอบได้ทุนเนาะ ได้ทุนที่แคนาดา แกก็จะ move ไปที่ต่างประเทศเนาะ แกก็เลยขายขาดทุนเลย แกเสียดายมากนะครับ เพราะว่าแกจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับ แกก็จำเป็นต้องขายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะครับ เห็นไหมครับ เป็นดาดฟ้าที่กว้างมากเนาะ ตอนแรกก็จะเป็นโล่งๆนะครับ แต่ว่า แกก็รู้สึกว่า อุ๊ย มันโล่งเกินไป แกก็เลย ทำห้องนอนขึ้นมาอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ ทำห้องนอนขึ้นมานะครับ ในช่วงหน้าหนาวเราใช้ชีวิตอยู่ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าหน้าหนาวคือหมอกชิดหน้าครับ แบบ อื้อฮือ หมอกคือแบบเย็นสดชื่น เย็นสบายแน่นอนนะในช่วงหน้าหนาว ใครที่แบบ อุ๊ย เห็นแล้วชอบ อาจจะอยู่กรุงเทพ อยู่ต่างประเทศ อยากให้ซื้อเก็บไว้นะครับว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่มี โอ๊ย ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับผม ก็จะเชื่อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถขึ้นไปชั้นลอยได้นะครับ แต่เรายังไม่พูดถึงเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับห้องนอนห้องนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเนาะอยากให้มาเห็นตัวบ้านจริงๆนะครับแต่ถ้ายังไม่มีเวลานั่งดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ใครอยากได้จริงๆดูวนเลยครับดูวนซ้ำๆนะครับดูวนซ้ำๆ บอกไปเลยว่าบ้านนี้เป็นของฉันของฉันเนี่ยพูดไปนะไม่ใช่ช่วยผมปั๊มยอดวิวหน่อย นี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็จะทำเป็นบาร์บีคิวปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นเนาะเพราะว่าดาดฟ้ามันโดนฝนนะครับก็อาจจะมี ร่องรอยสีหลุดบ้างอะไรบ้างเนาะเราอาจจะต้องถ้าซื้อไปก็เนี่ยจะเป็นจุดข้อเสียที่ต้องปรับปรุงเนาะอาจจะทำสีใหม่รีโนเวตเพิ่มนะครับเพราะว่าก็ตามโครงสร้างนะครับก็ใช้งานเนาะโดนแดดโดนฝนก็มี เสื่อมสภาพไปบ้างนะครับแต่ทุกอย่างยังใช้งานได้นะครับตรงนี้เป็นประตูเหมือนประตูเลื่อนเหมือนโกดังเลยนะครับก็คือเราสามารถเลื่อนปิดได้นะครับ อันเนี้ยก็เราก็จะเปิดให้เห็นนะครับ จริงๆตรงนี้ถือว่าเป็นห้องทานข้าวได้เลยนะครับ เนี่ย ขึ้นมาทานข้าวตรงนี้ได้เลย หรือใครจะเอาไปเปลี่ยนไปเป็นเขาเรียกว่าร้านอาหารก็ได้นะผมว่า ทำไปเป็นร้านอาหารนะ ข้างในก็ทำเป็นบรรยากาศโรงแรม สวยไหมทำเป็นบรรยากาศโรงแรมคุณคิดดูเป็นบรรยากาศโรงแรมข้างในเนาะห้องพัก เป็นโรงแรม ขนาดแบบ5ห้องนี่ ข้างบนนี่ก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศร้านอาหารนี่ โอ๊ย ดีเลยนะเนี่ย เห็นไหมก็สามารถทำอาหารข้างบนได้เพราะว่า พี่เขาเหมือน เป็นสไตล์ฝรั่งหน่อยนะครับแกก็เนี่ยชอบนะเนี่ยทำอาหารจีนได้ด้วยนะครับเห็นไหม ก็ มีทีวีให้ดูนะครับ ก็ขออภัยสำหรับภาพที่มันแบบอาจจะมืดไปบ้างเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายมันเริ่มครึ้มๆนิดหนึ่งเนาะบรรยากาศในกล้องก็เลยแบบอาจจะมืดไปสักเล็กน้อยก็ต้อง sorry sorry นะขอโทษได้เปล่า ขอโทษได้ไหมล่ะ โทษ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ผมเซอร์ไพรส์นะ ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ คือพี่เขาคิดถึงฟังก์ชันในการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ คือเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถเดินผ่านมาได้เนาะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเหมือนลานแคมปิง แล้วตรงเนี้ยด้วยความที่มันอยู่ชั้น3เนาะจะเดินขึ้นลงหยิบของเงี้ยมันก็ลำบาก สิ่งที่พี่เขาทำคือคิด ก็ทำลิฟต์เลยสิ ทำลิฟต์เลยนะครับ ก็ มันมีแค่ปุ่มขึ้นลงนะเนี่ยก็กดลง แล้วก็กดขึ้น เออแบบเออว่ะ ถ้าเราแบบทำบ้านอะมันต้องมีลิฟต์ขนของนะเออนี่คือลิฟต์ขนของ เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ดูแล้วเอ๊ยยังไม่ถูกใจก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยเนาะแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงยังไม่ชอบนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้แบบไหนแจ้งเรามาได้นะครับหาได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อยากจะหาให้ครับอยากให้ ทุกคนที่อยากได้บ้านอยากซื้อบ้านได้บ้านที่ตรงกับความต้องการครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าของที่ต้องการขายบ้านเราก็อยากให้ขายบ้านในราคาที่โอเคที่ ตรงกับที่ต้องการที่ตั้งไว้ให้ได้นะครับ เราอยากพาลูกค้า2คนมาเจอกันนะครับ ให้ Scgoodhome ของเราเป็นตัวกลางในการดูแลลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นชั้นลอยซึ่งเป็น ชั้นที่ ดีมากนะครับบอกเลยว่า ดีจัด คือเราจะ take view ได้แบบ 360 องศา เราจะมองเห็นวิวได้อย่างทั่วถึง เป็นอะไร คือบรรยากาศมันดีนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติเงียบสงบนะครับ ข้างบ้านตรงฝั่งนั้นเขาก็ไปต่างประเทศเนาะก็ไม่มีคนอยู่อีกนะครับข้างหลังนี้ก็มีนะครับมีคนอยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้มีเสียงดังอะไรกลางวันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะไป จริงๆอะผมอยากไปเห็นตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าพี่ พี่เจ้าของแกติดไฟเยอะมากนะครับ มันน่าจะสวยมากเลยนะครับรู้สึกได้เลย เฮ้ยถ้าผมซื้อนะข้างบนเนี่ยผมจะทำเป็นคาเฟเลย ทำเป็นคาเฟ แล้วก็โอ้โฮให้ลูกค้า มาถ่ายรูปนะ เนี่ยเพราะว่า ลูกค้าสามารถขึ้นบันไดได้ตรงที่เราจะพาไปดูตรงเนี้ยคือลูกค้าอะสามารถขึ้นบันไดจากตรงนี้เนี่ยสมมุติเราทำเป็นโรงแรมหรือทำเป็นคาเฟใช่ไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยลูกค้าก็ขึ้นบันไดตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมเนาะลูกค้าขึ้นบันไดตรงนี้ได้เลย เนี่ยแล้วก็ทำเพิ่มอาจจะทำเป็นให้มันมีหลังคาเนาะให้มันกันแดดกันฝนได้อย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้าก็จะแบบถ่ายรูปได้เนี่ยข้างหลังเราก็เซตสวนใหม่ เซตสวนใหม่เลยเพื่อให้แบบ ลูกค้าได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด อาจจะมานั่งทานกาแฟข้างหลังเนี่ยเพราะมันมีพื้นที่เหลือเนาะเราสามารถต่อเติมเพิ่มเข้ามาได้เนี่ยบันไดก็เดินลงไปถึงข้างล่างได้เลยนะครับสมมุติเราพักข้างบนเราไม่อยากเข้าตัวบ้านเราก็เดินขึ้นข้างหลังอ้อมขึ้นข้างบนได้เลยนะครับ และตรงชั้น2ที่เป็นโต๊ะพูลอะประตูตรงเนี้ยมันก็จะเชื่อม กับบันไดตรงนี้นะครับ กับบันไดที่เราเดินขึ้นมาชั้น2 เรียบร้อย แล้ว นะครับ ขออภัยนะครับก็ครบถ้วนทุกส่วนทุกห้องของบ้านหลังนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนาะสามารถ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เนาะรายละเอียดใต้ description ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเนาะ คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับให้คำแนะนำได้ ที่เรายังทำไม่ได้ดีเราก็น้อมรับแล้วก็จะปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ See you next day นะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันในวันที่ชาติต้องการนะครับ